ใน Microsoft 365 นะครับ มันจะมี ซอฟต์แวร์เยอะแยะมากมายหลายตัวเลยนะครับ ที่ นอกเหนือจาก Excel Word PowerPoint อะไรพวกนี้นะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ย มันก็จะมีโปรแกรมอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งเราเรียกตัวนี้ว่าตัว Power Automate นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายว่า Power Automate เนี่ยมันคืออะไร แล้วมันก็ แบ่งออกมามี Product ย่อยๆ กี่ตัวนะครับ เพื่อที่จะในคลิปต่อไปเนี่ยนะครับ เราก็จะได้เอาไอ้ตัว Power Automate เนี่ยนะครับลองไปใช้งานกันดูนะครับ โปรแกรม Power Automate นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างหุ่นยนต์นะครับ หรือว่า สร้าง ระบบอะไรขึ้นมาสักระบบหนึ่งที่สามารถที่จะมาทำงานแทนเรานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยใช้คำว่าแทนเราเนี่ยมันก็ฟังดูอาจจะ น่ากลัวนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราอาจจะไปมองว่ามันมาช่วยเราทำงานที่ ซ้ำๆซากๆอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราจะได้เอาเวลาตรงนี้ไปทำเรื่องอื่นนะครับ อาจจะยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าทุกๆเช้าวันจันทร์เนี่ยนะครับ เราอาจจะต้องแบบไปเปิดไฟล์ Excel Copy ไฟล์ Excel ออกมานะครับ เอาข้อมูล ที่เรา Copy ออกมาเนี่ยไปเปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับ หลังจากนั้นก็อาจจะมีการเปิดไฟล์ที่เรา Copy ออกมาเนี่ยนะครับ เข้าไปแก้ข้อมูลอะไรบางอย่างนะครับ เหมือนกับคล้ายๆ เหมือนกับเรามี template อยู่นะครับ เราก็แค่ Copy ไฟล์มาแล้วเราก็ไปเปลี่ยนข้อมูลอย่างเงี้ยนะ สมมุติว่าไปเปลี่ยนทำอย่างเงี้ยทุกอาทิตย์ทุกเดือน นะครับ แล้วเราก็เอาไอ้ตัวที่เรา Copy ออกมาแล้วก็แก้ข้อมูลข้างในไฟล์เสร็จแล้วเนี่ย ส่งไปให้เจ้านายหรือส่งไปให้หัวหน้าอะไรเงี้ยนะครับ ลักษณะแบบเนี้ยนะครับ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่แบบ มันก็มีลักษณะของการทำงานค่อนข้างซ้ำซ้อนซ้ำซากอะไรประมาณนี้นะครับ คือ คำถามก็คือว่าทำไมเราไม่เอางานลักษณะแบบเนี้ย ให้หุ่นยนต์นะครับ หรือเราเขียนโปรแกรมเพื่อให้เขาเนี่ย ทำลักษณะงานซ้ำๆแบบนี้แทนเรานะครับ ซึ่งเราจะได้เอาเวลาตรงนี้ไปทำอย่างอื่นต่อนะครับ บางท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่า RPA นะครับ อันนี้ผมมาอธิบายนิดนึงก่อน RPA เนี่ยย่อมาจากคำว่า Robotic Process Automation นะครับ หรือถ้าจะแปลกันตรงๆตามรากศัพท์ก็คือ ระบบอัตโนมัตินะครับที่เอาหุ่นยนต์เนี่ยเข้ามาช่วยนะพอพูดถึงหุ่นยนต์ปั๊บหลายท่านอาจจะไปนึกถึงแบบหุ่นยนต์ที่มันแบบมีรูปร่างคล้ายคนใช่ไหมอันนั้นก็คือเป็นหุ่นยนต์ในเชิงฮาร์ดแวร์นะครับ แต่ว่าไอสิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยนะครับมันก็เป็นหุ่นยนต์ในเชิงซอฟต์แวร์นะครับ คือลักษณะแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้เราแบบเพิ่ม productivity นะทำงานง่ายขึ้นนะครับ อาจจะทำให้แบบ ถ้าจะพูดอะไรตรงๆกันนิดนึงนะครับ มันอาจจะฟังดูแล้ว ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับไม่ว่าเราจะชอบหรือเราไม่ชอบก็ตามแต่เนี่ย ไอ้เรื่องพวกนี้นะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมในความเห็นส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า มันเป็นการดีกว่าถ้าเรา ศึกษานะครับข้อมูลพวกนี้นะครับหรือศึกษาพวกนี้เอามาใช้งานนะครับแล้วก็จะปรับตัวแล้วก็อยู่รอดได้ในอนาคตนะครับ หุ่นยนต์เองเนี่ยนะครับหนึ่งคือเขามีความแม่นยำมากกว่าเรานะครับ นะฮะสองเนี่ย ลักษณะของตัวเนี้ยคือการทำงานการสร้างเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวในปัจจุบันพอบอกว่าสร้างหุ่นยนต์เนี่ยนะครับหลายคนอาจจะนึกถึงว่า โอ้โหมันน่าจะต้องแบบไปเรียนเขียนโปรแกรมแน่นอนเลยนะฮะโอ้โหโค้ดเยอะแยะอะไรประมาณเนี้ย เรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับถ้าไปพูดเมื่อสักประมาณ20 ปีที่แล้วแต่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับการเขียนเนี่ยนะครับเราเรียกตรงนี้ว่า มันเป็น low code นะครับหรือมันเป็นลักษณะของตัว no code นั่นหมายความว่าการสร้างหุ่นยนต์นะครับหรือสร้างระบบ RPA ในปัจจุบันเนี่ย มันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับก็คือแบบไม่จำเป็นที่จะต้องแบบมีความรู้อะไรเยอะแยะ หรือพูดอีกนัยหนึ่งก็คือว่าโปรแกรมที่เราใช้ในทุกวันนี้นะครับอย่าง Power Automate เนี่ยนะครับมันเป็นโปรแกรมที่ user ทั่วไปเนี่ยสามารถใช้ได้นะครับก็คือโดยที่ไม่ต้องมีความรู้เรื่องโปรแกรมอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราต้องทำความเข้าใจใน เครื่องมือที่เราใช้อยู่แค่นั้นเองนะครับซึ่ง ถามว่ามันยากไหมในความเห็นส่วนตัวผมเองผมว่ามันไม่ได้ยากเพียงแต่ว่า อาจจะต้องแบบมาปรับวิธีคิดอะไรบางอย่างนะครับจากที่เดิมทีเราเคยเป็น user นะครับแต่พอนี้พอเราเป็นผู้สร้างนะครับมันก็จะต้องปรับวิธีคิดกันนิดนึงนะครับซึ่ง ความปลอดภัยอะไรมันก็จะดีกว่านะครับหลายเรื่องนะครับเรื่อง การเข้าไป integrate กับหลายระบบอะไรเงี้ยจริงๆพวกนี้มันก็เป็นทฤษฎีพอสมควรนะครับคือ ก็อาจจะแบบว่าลองอ่านดูหรืออาจจะกด pause ที่หน้าจอลองอ่านดูเอาก็ได้นะครับแต่เพียงแต่ว่า ผมเองผมก็อาจจะสไตล์ผมเองก็อาจจะแบบ ไม่ได้ลงทฤษฎีอะไรมากมายนักนะครับเดี๋ยวอาจจะรีบทำชิ้นงานกันดีกว่านะครับ ก็เนี่ยฮะอย่างตัวนี้ก็เป็นเรื่องของ productivity คือมันเรื่องปกติครับคือหุ่นยนต์เนี่ย มัน ไม่เหนื่อยไม่ง่วงไม่เบลอไม่งอแงไม่อะไรประมาณนี้ครับคือเพราะฉะนั้นเนี่ย productivity เนี่ยมันเร็วกว่ามนุษย์เป็น10 10 เท่าอยู่แล้วนะครับความแม่นยำความอะไรต่างๆก็ค่อนข้างดีกว่านะครับนะฮะอันนี้ก็คือเป็น ที่มาที่ไปของคำว่า Robotic Process Automation หรือ RPA นะครับ คราวนี้การที่เราจะสร้างโปรแกรมลักษณะแบบเนี้ยนะครับคือมันก็มี ในท้องตลาดมันมี หลักๆเนี่ยมันมีอยู่ 2-3 ตัวนะครับแต่ตอนเนี้ย ผมจะพูดตัว Power Automate นะครับ Power Automate เนี่ยก็ถือว่าเป็นโปรแกรมตัวหนึ่งที่ในท้องตลาดเนี่ยนะครับถือว่าเป็นที่นิยมเพราะว่า1คือเป็นของ Microsoft นะครับ แล้ว2เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะ integrate กับไอตัวชุด 365 ได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่นิยมในท้องตลาดนะครับโอเคอันนี้ก็ถือว่า เราสามารถที่จะแบบ ถ้าจะให้นิยามว่า Power Automate มันคืออะไรก็คือมันคือโปรแกรมที่ช่วยสร้างระบบการทำงานอัตโนมัติ หรือเรียกสั้นๆว่า workflow ก็ได้นะครับบางทีผมอาจจะเรียกในบางครั้งอาจจะเรียกว่า workflow หรืออาจจะเรียกว่า flow นะครับ ให้ลงมือทำงานแทนเรานะครับแทนเราหรืออาจจะมาช่วยเราก็ ถ้าคิดกันในมุมนี้นะมันเหมือนกับว่า แทนที่สมมุติว่าเราทำงานไม่ทันใช่ไหมครับเกิดสมมุติว่าเราอาจจะไปจ้างพนักงานเพิ่ม นะครับบางทีเราจ้างพนักงานเพิ่มมาอ่ะให้ตรงนี้ key Data ให้เราหน่อยอ่ะตัวนั้นทำให้เราหน่อยอะไรเงี้ยเราจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่น แทนที่เราจะไปจ้างพนักงานเพิ่มครับเราก็อาจจะเอาไอ้ตัว Power Automate เนี่ย มาทำงานแทนที่จะจ้างพนักงานเพิ่ม ถ้าจะให้ผมพูดตรงๆก็คืออย่างนี้มันก็จะมีโอกาสมาแทนมนุษย์ไหมเนี่ยในความเห็นส่วนตัวผมเองเนี่ยผมว่ามันมีโอกาสแน่นอนถ้าเราไม่ปรับตัว นะครับก็คือ การจ้างงานมนุษย์ก็อาจจะน้อยลงนะครับก็คือถ้ามองในแง่บริษัทเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าบริษัทจะประหยัดค่าใช้จ่ายได้อีกมหาศาลเลยนะครับในการที่ เราพยายามที่จะหาหุ่นยนต์มาทำงานอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนจุดแข็งก็อย่างที่ผมได้อธิบายไปสไลด์ก่อนหน้านี้ก็คือว่า มันก็จะทำให้ เพิ่ม productivity นะครับทำงานได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะเอาจริงๆเนี่ย นะครับผมก็ มีความรู้สึกว่าถ้าใครไม่ศึกษาโปรแกรมตัวนี้อนาคตเนี่ยผมว่ามันก็ ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับในการที่ คือเรียกว่าเราอาจจะทำงาน อะไรที่มันซ้ำๆเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันน่าจะหาคนมาทำแทนนะครับเราจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับมากกว่านะครับอันนี้ในมุมมองผมเนี่ยผมมองแบบนี้มากกว่านะครับ คราวนี้เรามาดูคำเรียกว่า Product ย่อยของตัว Power Automate นะครับว่า Power Automate มันมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเนี่ย ก็คือ Power Automate Desktop นะครับ Power Automate Desktop ก็คือหมายความว่า มันเป็นตัวโปรแกรมตัวหนึ่งที่เราติดตั้งอยู่ในเครื่องได้นะครับ คืออย่างตอนนี้เองเนี่ยผมเองอาจจะลองไป กดปุ่ม Windows นะที่คีย์บอร์ดนะครับแล้วก็ลอง search คำว่า Power นะครับ ก็ Automate นะฮะก็ลองพิมพ์ดู นะฮะคือโปรแกรมตัวนี้นะครับเราจะต้องมีการดาวน์โหลดนะครับแล้วก็มีการติดตั้งอยู่ในเครื่องนะครับอันนี้ผมเองอาจจะลองเปิดให้ดูเล่นๆดูก่อนนะครับ ก็คล้ายๆกับเหมือนกับโปรแกรม Excel Word PowerPoint อะไรประมาณนี้ที่อยู่ในเครื่องเนี่ยซึ่งเราจะต้องมีการติดตั้งโปรแกรมดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรมตัวนี้ลงไปนะครับ จุดประสงค์ของการใช้ตัว Power Automate ก็คือของตัว Desktop นะครับก็คือว่าใช้สำหรับควบคุมโปรแกรมที่อยู่ในเครื่องเพราะฉะนั้นถ้าท่านต้องการที่จะเปิดปิด Excel นะฮะหรือว่าต้องการที่จะทำ Automation เกี่ยวกับ Excel Word PowerPoint หรืออะไรก็ตามแต่ที่อยู่ในเครื่องเราเนี่ยนะครับ เราจะต้องใช้ตัว Power Automate Desktop ในการที่จะจัดการนะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดสมมติว่าท่านต้องการที่จะควบคุมโปรแกรมที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตนะเช่น อีเมลนะครับ Excel ออนไลน์ Word ออนไลน์ SharePoint OneDrive Gmail อะไรพวกเนี้ยนะครับเราก็จะต้องใช้ตัว Power Automate on Cloud นะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมีการอธิบายการใช้งานแต่ละตัวพวกนี้เป็นคลิปแยกเป็นตอนๆไปนะครับ ถ้าเกิดผมย้อนกลับมาที่ตรงตัว Power Automate Desktop นะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ยากครับก็คือทุกท่านจะเห็นว่าเราสามารถไป search ได้ที่ตัว Google ก็ได้นะครับมันก็จะมีตัว Power Automate Desktop นะครับ ซึ่ง พอเรา search เจอเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะลิงก์ตัวนี้ก็จะเป็นลิงก์ที่ install ตัว Power Automate Desktop นั่นหมายความว่าเราก็อาจจะคลิกเข้าไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมตัวนี้ลงมานะครับ จริงๆ ตรงบล็อกเนี้ยจะเห็นว่ามันก็จะมีโปรแกรมที่เรา มันจะมีลิงก์ที่ให้เราสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ผมก็สามารถที่จะดาวน์โหลดโปรแกรม นะครับ ก็คือโอเคผมก็อาจจะดาวน์โหลดนะครับ ผมอาจจะเซฟลงไปที่ดาวน์โหลดหรือเซฟไปที่โฟลเดอร์ไหนก็ได้แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับ ก็ดาวน์โหลดลงไปแล้วจากนั้นการติดตั้งเนี่ย มันก็จะติดตั้งง่ายๆ ก็คือ อาจจะมีการมีกด next กด yes กดอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เรื่องการติดตั้งเนี่ย เดี๋ยวผมจะพูดแยกเป็นคลิปต่างหากไว้อีกทีหนึ่งนะครับพอดีผมเองก็ไม่อยากให้คลิปแต่ละคลิปเนี่ยมันยาวเกินไปนะบางทีมันอาจจะดูแล้วอาจจะค่อนข้าง น่าเบื่อในการติดตามอะไรประมาณนี้ผมพยายามจะทำให้คลิปเนี่ยประมาณ 10 นาที 15 นาทีไม่เกินเต็มที่นะครับ อันนี้ก็คือสามารถติดตั้งลงไปได้นะครับ แล้วก็พอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยโอเค อย่างที่ผมได้เรียนเมื่อสักครู่นะครับ ผมเองก็ไป search คำว่า Power Automate นะฮะแล้วก็อาจจะลองไปเปิดดูนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นPower Automate Desktop นะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ Desktop จะใช้ ติดตั้งอยู่ใน เครื่องนะครับ เพื่อควบคุมโปรแกรมที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ ส่วน Power Automate on Cloud นะครับ อันนี้เราก็จะเข้าในที่อินเทอร์เน็ตเป็นหลักนะฮะ ก็คือเราก็เข้ามาที่ตรงเว็บเบราว์เซอร์นะครับ หลักๆจริงๆเนี่ยเราจะเข้ามาที่ลิงก์ที่ชื่อว่า make.powerautomate.com นะครับ ทีนี้เดี๋ยวท่านที่มี Account อยู่ก็สามารถที่จะเข้ามาได้เลย หมายถึงว่าถ้าใครมี Account ที่เป็น 365 อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวใครยังไม่มีอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมี Account Demo เนี่ยให้สามารถทดลองเล่นได้นะครับ ซึ่งสรุปก็คือคลิปเนี้ยนะวัตถุประสงค์ก็คือผมแค่แนะนำว่าRPA คืออะไรนะครับ Power Automate คืออะไรทำไมเราต้องมาใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเนี่ยนะผมก็จะมาลงรายละเอียดลงไปว่าแต่ละตัวเนี่ยนะครับ มันใช้งานยังไงนะครับ ซึ่งผมก็จะเน้นตัวอย่างนะเวิร์กช็อปเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปแรกเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการทฤษฎีเล็กๆ น้อยๆนะฮะเป็นการแนะนำเบื้องต้นนะหลังจากนี้ไปเนี่ย ก็จะเป็นปฏิบัติ 100%เลยนะครับ